สวัสดีค่ะ ที่ให้ดูรูปนี้ก็เพราะว่าเห็นตัวเล็กๆหุ่นแบบนี้นะคะ อยากจะบอกว่าเนาะผลเลือดคือไขมันคือพุ่งมากนะคะ คือเป็นพวกผอมนอกแต่ว่าอ้วนข้างในนะคะ ซึ่งก็น่ากลัวมากๆนะคะ งั้นไปดูกันเลยว่าผลเลือดเป็นยังไงนะคะ โอเค อันเนี้ยเป็นผลเลือดวันที่สมัคร Unicity เลยนะคะ เป็นผลเลือดวันที่สมัคร Unicity เลย คือไปตรวจเลือดที่พาราเดียมเนาะ แล้วก็เนี่ยค่ะ 288 เกือบ 300 นะคะ ซึ่งจริงๆอะค่ะ ตอนที่ทำงานเนี่ย พนักงานประจำก็จะมีตรวจเลือดประจำปีของบริษัทใช่ไหมคะ ตรวจสุขภาพประจำปี คือคุณหมอเนี่ยจะแจกยาแล้ว แต่ว่าเป็นคนที่ ไม่ชอบกินยา คือเรารู้ว่าการกินยามันมีผลข้างเคียง แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้าง <laughs> ชัดเจน ก็บอกคุณหมอว่าไม่กิน บอกว่าไม่กินยา คุณหมอก็บอกว่าถ้าคุณไม่กินยา คุณก็ต้องไปปรับปรุงวิธีการกินอะไรของคุณให้ดีนะ ซึ่งเราก็บอกว่าโอเค อีกอย่างหนึ่งก็คือเราก็มีความรู้นิดนึงตรงที่ว่าเรามาดูสัดส่วนคอเลสเตอรอลของตัวเองอะค่ะ ถึงแม้มันจะสูงเนาะ แต่จริงๆแล้วโดยสัดส่วนนะมันยังโอเคอยู่ แต่เราก็ตระหนักแล้วว่ามันไม่ดีแน่ๆ ถ้าปล่อยให้เป็นอย่างนี้นะคะ เพราะมันสูงมากเนาะ ทั้งไตรกลีเซอไรด์ทั้งLDL ซึ่งเป็น2ตัวที่ร้ายมากๆนะคะ เพราะว่าตัวไตรกลีเซอไรด์เนี่ยมันจะทำให้ LDL อะค่ะ ไปเกาะที่ เส้นเลือดผนังเส้นเลือดของเรา และจะทำให้เราเป็นโรคหัวใจได้นะคะ เพราะฉะนั้นไตรกลีเซอไรด์ยิ่งสูงยิ่งไม่ดี นะคะ อันนี้คือความรู้ที่เรามีแล้วเราก็รู้ว่าเฮ้ยมันน่ากลัวแล้วนะ ถึงแม้สัดส่วนมันจะยังดีอยู่เนาะ แต่ในขณะเดียวกันค่าที่มันพุ่งเนี่ย เป็นคนที่ LDL HDL ตัวดีก็สูงด้วย ซึ่งมันก็ยังช่วย balance กันได้นิดนึงนะคะ ทีนี้ ค่ะ ก็สมัคร Unicity เนาะ ก็ปิด fast นะคะ แล้วก็ซื้อ Bios C เลยค่ะ เพราะเรารู้ว่าเรามีปัญหาเรื่องคอเลสเตอรอล ก็เน้นตัว Bios C เลย แล้วก็อยากจะพิสูจน์ด้วยว่า ลดลง 10% ภายใน 2 เดือนจริงหรือเปล่านะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ อันนี้คือผลเลือด ให้ดูวันที่นะคะ อันนี้วันที่ 8 เดือน 8 20 เนาะ อันนี้วันที่ 7 เดือน 10 20 ก็ 2 เดือนพอดี พอดีมีจังหวะไปตรวจเลือดพอดีที่ทำงานให้ตรวจเลือดนะคะ ก็พอดีเขาไม่ได้ลง detail HDL LDL ให้แต่ว่า total cholesterol เนี่ย ลงมาแล้วนะคะ เหลือ 2 cc ซึ่งนั่นก็คือมากกว่า 10% ลดลงถึง 15% นะคะ อันนี้คือ ผลลัพธ์ 2 เดือนได้จริงนะคะ มากกว่า 10% นะคะ เพราะฉะนั้นที่การันตีระดับผลเลือดก็คืออันนี้ถูกต้องนะคะ อ่ะทีนี้มาดูผลเลือดล่าสุดเลยนะคะ เมื่อตอนเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็ ไปเจาะเลือดนะคะ เพราะฉะนั้นอ่ะจะให้ดูของ ของปีนี้เลยนะคะ ก็จะเห็นเลยว่าตัว total cholesterol เนี่ย maintain นะคะ ผ่านมา 2 ปี maintain ที่ 214 เหมือนจะยังสูงใช่ไหมคะ แต่ต้องมาดูตรงนี้ก่อนค่ะ HDL ยุสูงมาก เกิน100นะคะ ค่าคือให้มากกว่า 60 ก็ได้แล้วของยุกลายเป็นเพิ่มขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ HDL จาก 95 เป็น 106 เพิ่มขึ้น 12% ในขณะที่ตัวไตรกลีเซอไรด์นะคะ จาก 101 นะคะ ลดเหลือ 47 ลดลงไปถึง 53% แล้วก็ตัว LDL นะคะ คือตัวที่ไม่ดีเนาะ จาก 195 เหลือ 137 ลดลงไปถึง 30% ซึ่งถ้าเทียบสัดส่วนแล้วก็คือดีมาก ดีมากทุกสัดส่วนเลย ไม่ว่าจะเอา total cholesterol หาร HDL ไม่ว่าจะเอา LDL หาร HDL คือทุกอย่างดีหมด ดีมากๆ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วค่าเฉลี่ยที่บอกว่า 200 โอเค ถ้าเราอยู่ในตรงนั้นดีมาก แต่จริงๆแล้วค่าเฉลี่ยก็คือค่าเฉลี่ยเนาะ อาจจะบวกลบได้นะคะ อยู่ที่ร่างกายของแต่ละคนด้วยนะคะ โอเค ทีนี้มาดู what is your number ใช่ไหมคะ ก็มาดูตรงนี้เลยค่ะ จริงๆแล้วเป็นคนไม่ดื้อนะ ไม่ใช่คนดื้อนะคะ ตอนนั้นที่คอเลสเตอรอลสูงๆ แต่ว่าไม่มีดื้อนะคะ อยู่ที่ 1.06 นะคะ อยู่ในโซนเขียว แต่ในขณะเดียวกันผ่านไป 2 ปีนะคะ หลังจากที่มาดูแลตัวเองด้วย Product ของ Unicity นะคะ เหลือแค่ 0.44 ค่ะ ดีมาก <laughs> ดีจนไม่รู้จะดียังไงนะคะ ก็คือลดลงไปอีก ดีได้อีก ดีแล้วก็ดีได้อีกนะคะ อันนี้ก็คือ อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วผลลัพธ์ของเราเราเขียนได้เองเลยนะคะ เราสามารถที่จะดูแลสุขภาพของตัวเราเองได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องกินยาหมอเลยแม้แต่เม็ดเดียวนะคะ ยูไม่เคยกินยาหมอเลยนะคะ ค่ะ โอเค แล้ว Product ที่กินมีอะไรบ้างนะคะ ต้องบอกอย่างนี้ค่ะ จริงๆแล้วเป็นคนที่กินทุกอย่างเลย ด้วยความที่อยู่ในธุรกิจมา 2 ปีแล้วเนาะ แต่เพิ่งจะมาทำก็จริง แต่ว่าก่อนหน้านี้คือกินสินค้ามาโดยตลอด แล้วก็รักสินค้ามากนะคะ ที่แน่ๆ ชุดมาตรฐานนะคะ ต้องมีอยู่แล้วนะคะ ก็คือ Unimate แล้วก็ตัว Bios C ที่ลดเรื่องคอเลสเตอรอลนะคะ อันนี้คือ 2 เดือนแรกเนี่ยยุแบบอัดตัวนี้เลยนะคะ หลังจากที่ลดลงมาเหลือ 244 แล้วเนี่ย ยุก็จะสลับกับตัว Bios 7 พอยุรู้ว่า Bios 7 เนี่ยมีจุลินทรีย์ที่ดีด้วย อยากจะดูแลระบบลำไส้ด้วย ก็จะกินสลับกันไปสลับกันมา ก็เลยทำให้สามารถที่จะ maintain ระดับไขมันในเลือดได้ดีมากนะคะ ตัวนี้อันนี้ก็กินค่ะ เป็นเซตที่ต้องกิน อันนี้จะกินประจำเลยขาดไม่ได้ คือเซตมาตรฐานเนาะนะคะ แต่อย่างที่บอกค่ะ กินทุกตัว จริงๆ กินเยอะกว่านี้นะคะ แต่ว่าเอามาให้ดูคือตัวที่ขาดไม่ได้ที่ต้องกินตลอดนะคะ อันนี้ก็คือเรื่องของการดูแลผิวพรรณค่ะ เป็นคนที่ ผิวไม่แข็งแรงเป็นภูมิแพ้ผิวหนังด้วย นะคะจะอะไรนิดอะไรหน่อยจะแพ้ง่ายมากนะคะเพราะฉะนั้นก็ดูแลตัวเองด้วยตัวงานผิวอยากจะผิวสวยขึ้นอยากจะผิวแข็งแรงขึ้นซึ่งอันนี้ขอเล่านอกเรื่องนิดนึงนะคะ พอดี ก็ก่อนที่จะมาเจอ Unicity เนี่ยก็มีแอบซื้อคอลลาเจนกินจริงๆเป็นคนที่ไม่ยอมกินอะไรเลยเพราะเป็นห่วงเรื่องแบบเฮ้ยกินแล้วมันจะไม่ดีต่อสุขภาพเนาะ แต่แบบด้วยวัยเราก็เริ่มห่วงว่าเดี๋ยวจะผิวจะไม่สวยเดี๋ยวจะเหี่ยวแล้วอายุเยอะใช่ไหมคะก็ต้องกินคอลลาเจนแล้วก็แบบก็เห็นใน Facebook เยอะมากเราก็เลือกแบรนด์ที่คิดว่าน่าจะเชื่อถือได้เยอะที่สุดซื้อกินเนาะจาก Facebook กินไป 2-3 เดือนมีความรู้สึกว่าไม่ได้ผลแน่ๆก็เลยไม่กิน มั่นใจว่าไม่ได้ผลแน่ๆค่ะเพราะว่า 2-3 เดือนมันมากพอแล้วนะคะก็เลยไม่กิน แล้วก็บังเอิญได้จังหวะมาเจอ Unicity พอดีก็เลยเริ่มกินของ Unicity แล้วก็ชวนเพื่อนด้วยว่ามากินคอลลาเจนด้วยกันไหมเพราะก็คนนั้นเขาก็ดูแลตัวเองด้วยกัน แต่เขาบอกว่าไม่เอา Unicity แพงค่ะก็ปล่อยเพื่อนไปนะคะ ไม่ได้เจอกันเลย2 ปีค่ะหลังจากโควิดเนาะไม่ได้เจอกันเลย พอต้นปีนี้ค่ะวันที่1 มกราคมนี้ค่ะไปเจอเพื่อนเจอกันหลังจากโควิดผ่านไป2 ปีเพื่อนเจอปุ๊บ เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคะ เปลี่ยนใจมากินคอลลาเจนของ Unicity ค่ะ <laughs> ก็คือเห็นความแตกต่างมากก็คือผิวแข็งแรงขึ้นผิวใสขึ้นคือดีมากๆนะคะก็เลยได้ลูกค้าเพิ่มเนาะอันนี้คือกินประจำนะคะและอีกอันนึงก็คือเป็นชุดดูแลดวงตาค่ะที่จะกินไม่ขาดเลยนะคะเพราะว่า ทุกอย่างต้องดูแลเนาะทุกอย่างเสื่อมตามอายุอยู่แล้วและยุโชคดีมากก็คือ เป็นคนที่ไม่ได้บอกว่าสายตาไม่สั้นไม่ยาวนะก็มีสั้นมียาวมีเอียงบ้างตามวัยเนาะแต่ไม่เคยต้องทำอะไรกับดวงตาเลยตอนนี้ก็คือไม่ได้ใส่แว่นไม่ได้อะไรเลยนะคะ ไม่ต้องมีตัวช่วยอะไรเลย อาจจะเป็นเพราะว่าโอเคจังหวะดีมาเจอ Unicity พอดีด้วยนะคะก็คือดวงตาดีมากแข็งแรงมากเพราะว่าไม่อยากจะไปทำอะไรกับเขาแล้วก็ไม่อยากจะใส่แว่นด้วยนะคะก็เลย อยากจะบอกทุกคนว่า ผลิตภัณฑ์ของเราดีจริงๆค่ะเราสามารถที่จะไปบอกต่อคนอื่นได้อย่างมั่นใจแล้วก็อย่างที่คุณแมวพูดนะคะโรค NCD ก็น่ากลัวมากเราสามารถที่จะไปช่วยชีวิตคนอื่นได้จริงๆค่ะ แต่เริ่มจากการที่เราดูแลตัวเราเองก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ